สวัสดีครับ ผมเป้งนะครับ วันนี้จะมารีวิว PCX ปี 2025 รีวิวปัญหาที่เจอครับ นี่เป็นคลิปแรกของผมในการเริ่มทำ YouTube เกี่ยวกับรถ ฝากเพื่อนๆทุกคนติดตามมาด้วยนะครับ ปัญหาแรกที่ผมเจอเลยก็คือช่องเก็บของ ปัญหาที่ทุกคนก็เจอกัน นี่เลย นี่ เป็นรอยตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ รอยมันก็เกิดจากไอ้ตรงนี้แหละ มันไปขูดกับไอ้ตรงนี้ทำให้เกิดรอย ผมแนะนำเพื่อนๆที่ออกรถใหม่นะครับ ตอนออกรถเนี่ย หาอะไรไปติดไว้เลย นี่ ติดตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เพื่อที่จะลดการเกิดรอยครับ อีกปัญหาหนึ่งซึ่งทุกคนก็เป็นกันก็คือปัญหาหน้าจอเป็นรอย นี่เลย เป็นรอยขีดข่วน ผมมาดูแลดีมากเลย ไม่เคยเอาอะไรไปวางไว้ที่หน้าจอเลย แล้วก็ดูแลอย่างดีอะแต่ก็เกิดรอย อาจจะเป็นเพราะกิ่งไม้หล่นใส่ หรือไม่ก็แมวมาขีดข่วนทำให้เกิดรอย แนะนำเพื่อนๆครับ ให้ติดฟิล์มเลย ออกรถมาเอาไปติดฟิล์มกันรอยเลย จะได้สวยงามตลอด อีกปัญหาหนึ่งก็คือนี่ ไอ้เจ้าตัวนี้ ปัญหาที่น่ารำคาญที่สุด มันจะเกิดเสียงเวลาขับ เสียงแบบว่าก๊อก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 เวลาขับมันจะเกิดเสียง แต่ถ้าใส่หมวกขับอ่ะ ผมไม่ได้ยินเสียงนะ ถ้าใส่หมวกขับไม่ได้ยินเสียงเลย ปัญหาพักเท้า ผมแนะนำเพื่อนๆว่าเวลาเก็บพักเท้าอ่ะให้ค่อยๆเก็บ เพราะว่าถ้าเราไปเก็บมันแรงอ่ะ ตบมันแรงอ่ะ มันจะไปกระแทกกับตรงนี้ นี่ทำให้เกิดรอย อีกข้างหนึ่งก็เหมือนกันครับ ค่อยๆเก็บ แล้วก็ปัญหา กวนใจของหลายๆคน เปิดฝาถังน้ำมันกับเปิดเบาะไม่ได้ ผมอ่ะไม่เคยเจอนะไอเปิดฝาถังน้ำมันไม่ได้อ่ะ มีแต่เปิดเบาะไม่ได้ ช่วงออกรถแรกๆอ่ะ1 สัปดาห์2 สัปดาห์เนี่ยมันเปิดง่ายเบาะ แต่พอหลังจากนั้นอ่ะ เปิดยากมาก ยากจนขนาดที่ว่า ต้องกดหลายๆครั้งอ่ะ ยากจนแบบเจ็บนิ้วอ่ะ <laughs> แต่พอมันผ่านช่วงนั้นไปได้อ่ะ มันเปิดง่ายเลย ตอนนี้ก็ไม่เจอปัญหาเปิดยากแล้วนะ แนะนำเพื่อนๆว่า อย่าไว้เล็บ เพราะว่าถ้าเราไว้เล็บอะเวลาเรากดอะมันจะกดยาก ปัญหาอย่างสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นตัวชิวหน้า ชิวหน้าจะมีรอยขีดข่วน เล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นนะครับ ผมก็แนะนำให้เพื่อนๆติดฟิล์มกันรอยที่ชิวหน้าด้วย ปัญหาก็มีเท่านี้ครับ ฝากติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ผมจะลงคลิปเรื่อยๆครับสวัสดีครับ